รหัสลับดาวเคราะห์ X ณ ศูนย์วิจัยอวกาศนานาชาติ ดรวิน นักดาราศาสตร์ชื่อดัง กำลังตรวจสอบสัญญาณปริศนาที่ส่งมาจากอวกาศ เป็นไปไม่ได้ นี่มันสัญญาณที่เข้ารหัสมาอย่างซับซ้อน ดรวินพึมพำ หรือว่าจะเป็นพวกเขาจริงๆ ผู้ช่วยของเขาถามเสียงสั่น เราต้องถอดรหัสนี้ให้ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความจริงที่เขาไม่ควรรู้ หลังจากใช้เวลาหลายวันถอดรหัส ในที่สุดข้อความก็ถูกแปลออกมา มนุษย์เอ๋ย พวกเจ้าถูกเฝ้ามองมาตลอด พระเจ้า พวกเขารู้จักเรา ดรวินอุทาน แต่ก่อนที่เขาจะทันตั้งสติ เสียงเตือนภัยก็ดังขึ้นทั่วศูนย์วิจัย มีบางอย่างกำลังพุ่งเข้ามาจากนอกโลก นักวิทยาศาสตร์ตะโกน และในค่ำคืนนั้น แสงประหลาดก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า กลางดึกวันต่อมา ข่าวการพบเห็น ยู เอฟ โอ ทั่วโลก เริ่มแพร่สะพัด ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม เสียงจากนักข่าวสั่นเครือ มีแสงสีฟ้าปรากฏทั่วท้องฟ้า ขณะเดียวกันที่ศูนย์วิจัยดรวินได้รับข้อความจากหมายเลขนิรนาม อย่าคิดติดต่อพวกมัน พวกมันไม่ใช่ผู้มาเยือน หมายความว่ายังไง ดรวินขมวดคิ้ว ทันใดนั้น ประตูห้องทำงานก็เปิดออก ชายในชุดดำสองคนเดินเข้ามา คุณต้องมากับเรา เดี๋ยวนี้ ดรวินถูกพาตัวไปยังสถานที่ลับใต้ดิน ที่นี่มันอะไรกัน เขามองไปรอบๆ ห้องทดลองขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์แปลกประหลาด ชายชราผู้หนึ่งเดินเข้ามายินดีต้อนรับ สู่ Project Genesis Project Genesis คุณคิดว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมของโลกนี้งั้นหรือ เอะอะไรนะ ชายชรายิ้มมุมปากก่อนจะเปิดภาพโฮโลแกรมขึ้นมา ภาพนั้นแสดงให้เห็นว่าโลกไม่ได้เป็นของมนุษย์ตั้งแต่แรก ดอทมนุษย์เป็นเพียงโปรเจกต์ทดลองของเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่า คุณหมายความว่าไง ดรวินถามด้วยเสียงสั่น เผ่าพันธุ์ของพวกเราไม่ได้วิวัฒนาการขึ้นมาเอง แต่ถูกสร้างขึ้นโดยพวกเขา มนุษย์ต่างดาว ชายชราพยักหน้า และตอนนี้พวกเขากลับมาเพื่อลบข้อมูลที่ผิดพลาด ผิดพลาด คุณกำลังบอกว่า พวกมันจะกำจัดพวกเรางั้นเหรอ ใช่ เสียงไซเรนเตือนภัย ดังระงมไปทั่วศูนย์วิจัย ขณะที่แสงสีแดงจากไฟฉุกเฉินกระพริบเป็นจังหวะ เหมือนสัญญาณเตือนล่วงหน้า ให้กับหายนะที่กำลังจะมา ดรวินยืนตัวแข็ง มือของเขากำแท็บเล็ตรัดแน่น ขณะที่ข่าวรายงานเหตุการณ์โจมตีเมืองใหญ่ทั่วโลก บนจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ ภาพจากกล้องวงจรปิด เผยให้เห็นภาพเมืองนิวยอร์กที่กำลังลุกเป็นไฟ อาคารสูงถล่มลง ราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นผลัก โฮโลแกรมของดาวเทียม แสดงให้เห็นจุดสีแดงที่กระจายไปทั่วโลก แสดงตำแหน่งของการโจมตีจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก พระเจ้า พวกมันมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ดรวินพึมพำ สีหน้าเขาซีดเผือด พวกมันไม่ได้แค่มาโจมตี มันมาเก็บกวาดเรา ชายชราเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา ดวงตาของเขาสะท้อนภาพเปลวเพลิง จากจอมอนิเตอร์ ราวกับรู้ว่าสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้น มนุษย์ไม่เคยเป็นผู้ครอบครองโลกจริงๆ เขาหัวเราะแห้งๆ เราเป็นแค่ไวรัสที่พวกเขาต้องกำจัด เสียงของเขาแฝงไปด้วยความจริงอันโหดร้าย เสียงระเบิดดังสนั่น ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็น ยานลึกลับขนาดมหึมากำลังพุ่งทะยานเหนือท้องฟ้าของโตเกียว แสงสีฟ้าพุ่งออกจากใต้ลำยานทำให้ทุกอย่างที่มันแตะต้องระเหิดกลายเป็นผุยผง ระบบป้องกันขีปนาวุธใช้การไม่ได้ พวกมันดักจับสัญญาณก่อนที่เราจะยิงออกไปด้วยซ้ำ ทหารคนหนึ่งตะโกนจากอีกฝั่งของศูนย์บัญชาการ มันไม่ได้แค่โจมตี แต่มันกำลังลบมนุษยชาติออกจากสมการของโลก ดรวินกัดฟันแน่น บนหน้าจอแสดงให้เห็นข่าวด่วนจากทั่วโลก ลอนดอนแม่น้ำเทมเดือดปูดปูดปูด ขณะที่อาคารรัฐสภาพังทลาย เซี่ยงไฮ้เมืองทั้งเมืองดับวูบไปในพริบตา คลื่นพลังงานลึกลับทำให้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หยุดทำงาน ปารีส หอไอเฟลถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆ เป็นกระดาษบางๆ ในมือของยักษ์ ทั่วโลกกำลังพังทลาย พวกมันไม่ได้มาเพื่อสู้รบ แต่มาเพื่อกำจัด พวกมันอยู่เหนือทุกอย่างที่เราคิดออก ไม่มีทางไหนที่จะชนะได้เลยเหรอ ผู้ช่วยของดรวินถามเสียงสั่น เธอพยายามกดแป้นคีย์บอร์ดเพื่อหาทางติดต่อรัฐบาล แต่สัญญาณทั้งหมดถูกตัดขาด ไม่มี ชายชราตอบ พวกมันอยู่เหนือทุกอย่างที่เราคิดออก งั้น เราจะทำยังไง ชายชราเงยหน้าขึ้นมองจอมอนิเตอร์ ก่อนจะถอนหายใจยาว เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากรอให้พวกมันเคลียร์โลกเสร็จ เสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ขึ้นมาก ทุกคนในศูนย์บัญชาการ รู้ดีว่า ถึงเวลาของพวกเขาแล้ว มันจบแล้วเหรอ ด็อกเตอร์วินพูดเสียงเบา ชายชราพยักหน้า ใช่ หรืออย่างน้อยก็สำหรับมนุษย์ ศูนย์บัญชาการเริ่มสั่นสะเทือน ก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นสีขาวโพลน เสียงกรีดร้องของมนุษย์เงียบลงไปทีละคน ในอีกสิบนาทีต่อมา โลกกลับมาเงียบสงบ ไม่มีสงคราม ไม่มีอาคารถล่ม ไม่มีระเบิดอีกต่อไป เพราะไม่มีมนุษย์เหลืออีกแล้ว ดวงดาวสีน้ำเงินที่เคยมีเสียงของมนุษย์ ตอนนี้เงียบสนิท และนี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นมาโดยตลอด ยืนยันการล้างระบบ เริ่มต้นการสร้างเวอร์ชั่นใหม่ โลกทั้งใบ ถูกรีเซ็ตใหม่หมด และเมื่อเวลาผ่านไป เผ่าพันธุ์ใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้นบนดาวเคราะห์สีน้ำเงินนี้ มนุษย์ไม่ได้สูญพันธุ์ เพราะพวกเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงตั้งแต่แรก